เมนูนั่งกับแกล้มเย็นนี้ก็คือกุ้งแช่น้ำปลาครับนี้แช่ในน้ำก่อน อันนี้ผักเคียงครับ แล้วก็ น้ำจิ้มเนาะสามรส ตอนแรกว่าจะราดแล้วก็ ไม่เอาราดดีกว่า เอา กินแบบนี้ดีกว่าตักใส่จานคนละจานคนละจานก็ราดเอา สะดวกดี กุ้งมาแช่น้ำโซดาล้างน้ำโซดาแล้วก็ มาแช่น้ำปลาน้ำมะนาวชูรส ถึงออกสีอย่างนี้ครับผมแช่โซดาก่อนไปแล้วรอบ แซ่บเหมือนกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผมเจอกันอีกแล้วเนาะ คลิปเมื่อคืนนี้ก็ ไม่ได้ปิดครับ สามวันแหละ อาจจะอยู่ในคลิปเดียวกันครับผมอาจจะสลับกันไปมาบ้างก็ อันนี้ครับกำลังรดน้ำผักครับผมตอนเช้า หุงข้าวเสร็จก็รดน้ำผักตื่นสายนิดนึงครับช่วงนี้ลูกยังไม่เปิดเทอมก็ตื่นสายได้ครับหกโมงครึ่งได้ ก็งานก็ยังไม่ได้ไปทำครับผมน่าจะวันที่สิบสี่ครับมีนัดกับเจ้าของบ้านแล้วไปดูหน้างานก่อนตั้งแต่ธันวาครับผมยังไม่ได้ทำเลย ครึ่งปีละ <coughs> วันที่สิบสี่นี้ไปช่วงบ่ายครับเขากลับมาจากนอก เก็บไปเที่ยวมา ไม่รู้อะไรมั่ง ถั่วครับ ต้นถั่วขาว กำลังงามเลยชุดนี้ อีกไม่น่าจะเกินสองอาทิตย์เขาน่าจะออกดอก ชุดนี้ก็ออกแล้ว กำลังเลื้อยอะไรครับขึ้นใหม่ ชุดเก่าเก็บหมดแล้ว น่าจะประมาณนี้เนาะอยู่บ้านตอนเช้าๆครับไม่ได้ทำอะไรครับ ว่าจะวิ่งไปดูก็ เออ วิ่งไปก็เสียเวลาครับผมเสียเวลาเสียน้ำมันรถครับไปก็ร้อยกว่ากิโล ไปกลับก็ร้อยกว่าเกือบสองร้อยกิโลมันก็ไม่ไหวครับ ก็ให้ก็โทรมาคุยเมื่อวาน เห็นว่าพี่น้องทะเลาะกัน เดี๋ยวพี่โทรมาเดี๋ยวน้องโทรมาเหมือน จะไม่ดูให้กันครับพี่ไม่มีความรู้แต่น้องมีความรู้แต่พี่อยากอันนี้ แต่วันที่สิบสี่นี้นัดพี่คนพี่เข้าไปครับแต่ว่าไม่ทิ้งงานครับผมดูแลให้ทุกอย่างครับ ตามสัญญาใจกัน ไม่มีสัญญาลายลักษณ์อักษรอะไรหรอกมีสัญญาใจกันอย่างเดียว ทำให้จบครับ แต่ก็มันก็นานเกินเนาะทิ้งไว้ตั้งครึ่งปีแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปทำกับข้าวครับวันนี้นะกับข้าวนี้ว่าจะทอดปลาทูหอมครับไม่หอมเลยจะหอมหรือเค็มไม่รู้ ทอดปลาทูหอมทอดแหนมมันจะกินของมาจากดองในช่วงนี้ แล้วน่าจะผัดผักหรือเปล่าไม่รู้ครับดูอีกทีนึงก่อน ครับก็ บรรยากาศให้ครับผมไม่มีแดดวันนี้เมื่อเช้ามีแดดว่าจะไม่ติดแล้วจะติดบางโคนครับคืนครับผมไม่ไหวคือโคลนมันสาดเข้าไปข้างใน เครื่องดูผุหมดเลย ปกติเลยทั้งสองฝั่งครับเดี๋ยวจะไปวิ่งออกไปเช็คลมหรือเปล่าไม่รู้เลย น็อตเก่ามันก็มีอยู่ครับมันเป็นสนิมหมดแล้วน่าจะได้ยิงใหม่หมดเลยอ่ะ ตอนแรกว่าจะถอดล้อ เพื่อความสะดวกในการติดแต่ดูแล้วว่า ถ้าต้องถอดล้อมันก็ คงยุ่งยากแต่ก็ดูอีกทีนึงว่าถ้าถอดล้อได้ก็จะถอดล้อถ้าติดให้มันเรียบร้อยทีเดียวเลยไปยืมแม่แรงป้าอ้อมาไม่รู้อยู่หรือเปล่า แม่แรงตัวเองก็มีอยู่แต่มันไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่ เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับผมวอร์มเครื่องก่อนเดี๋ยวมาล้างกัน ครับผมก็ล้างเอาเศษอะไรออกไปนิดนึงครับผมมาดูมันก็ผุครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเนาะ ผุไปหมดแล้วเดี๋ยว เอาน็อตพวกเก่าออกก่อนครับตัดออก อันนี้ก็น่าจะยิงเลยครับโอ้ตรงนี้ยังล้างไม่เกลี้ยงเลย น่าจะยิงอัดเข้าไปเลย ตอนแรกว่าจะไปถอดล้อ ไม่เอาดีกว่า หลายเรื่องหลายราว น่าจะเดี๋ยวยิงได้แค่ไหนก็เอาครับใส่น็อตยิงหัวยิงไปเลย สว่านยิงเลย ปิดแต่ว่าถอดพวกนี้ออกนิดนึงครับว่าถอดได้หรือเปล่ายังไม่รู้ครับต้องต้องต้องลองดูต้องลองดู เดี๋ยวใส่แหวนลองเลยนะ เดี๋ยวยิง นะครับเริ่มปฏิบัติการ ครับก็ ใส่บังโคลนเสร็จแล้วครับเป็นโคลนเนาะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมผมง่วนๆอยู่ต้องถอดล้อออกตอนแรกว่าจะไม่ถอดล้อก็ได้ถอดล้อครับ ยิงเลย เอาให้เนียบเลยยิงให้แน่นปึ๊กเลยข้างในด้วย ถอดท้องสองข้างครับก็จะถอดได้แต่ละตัว ฝั่งนี้ก็ยิงเหมือนกันครับผม แต่ฝั่งนี้มันต่ำนิดนึงเพราะว่าตัดเอ่อสปริงโชคออก คือหน้ารถไม่เท่ากันครับตัวอันนี้มันไม่ balance กันก็เลยตัดออกเลยความห่างเหลือนิ้วหนึ่งเวลาเลี้ยวมันจะดังคลืดคลืดคลืดเลยทีนี้ อย่างไอ้พวกเนี้ย มันมันหลุดครับถ้าไม่ถอดล้อมันก็เย็บไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงยึดไม่ได้ก็เลยอ่ะถอดยึดเอา สมกับรถเก่าครับผมเสร็จแล้วครับไม่ได้ถ่ายให้ดู คือวุ่นๆอยู่นี่ก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วครับผมทำตอน แปดเก้าโมง ล้อละเกือบสองชั่วโมงครับดูข้างในผุหมดแล้ว น้ำมันก็เยิ้มสมราคาสมรถ <laughs> ไม่ใช่สมรถสมสมอายุ ยี่สิบ ปีสองพันสี่ครับจดทะเบียนปีสองพันสี่ ก็ติดเสร็จเก็บเครื่องมือไปเอ้า ขับจอดตรงนี้เนาะ ขับรถมาจอดเอ้า ลืมเห็นกล้องนะไอ้กล้องหลังรถกล้องท้ายรถยังไม่ได้ติดอีกก็ โอเคครับพอแค่นี้ก่อนวันนี้ เหนื่อยแล้ว ก็เดี๋ยววันหลังค่อยติดครับกล้องกล้องมองหลัง พักผ่อนก่อนพักผ่อนตามอัธยาศัยครับผม เหมือนเดิมครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้จัดอีกครับทำอะไรนิดละหน่อยครับยิ่งอยู่บ้านยิ่งไม่ได้ทำอะไรยิ่งขี้เกียจ ยิ่งขี้เกียจบรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยตาสมก็บอกให้ออกไปหาอยู่ข้างนอกอยู่ ขี้เกียจออกไปครับ ร้อน ถึงครึ้มอย่างนี้ก็ร้อนโอ้โหอยู่แทบไม่ได้เลยลมก็ไม่กระดิก นะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ปีนี้ก็น่าจะได้ขอตัวลาแล้วครับผมหลายวันแล้วเนาะไม่ได้ลงไม่ได้ตัดลงเลย สามน่าจะสามวันหรือเปล่าไม่รู้ดูสีเสื้อแล้วกันครับผม เสื้อสีละวันสองวัน บางวันก็ใส่เสื้อสองตัวตอนเช้าเปิดตอนเช้าแล้วก็สายมาอาบน้ำเสร็จก็เปลี่ยนเสื้อ นะ ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมเจอกันคลิปต่อไปปีต่อไปครับผมโชคดีมีความสุขครับ โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ